เรียกพ่อสิต้นตอนที่18ไม่หนีไปไหนแล้ว ทำอะไรอยู่ครับ บิ๊กที่เพิ่งตื่นนอนในตอนเช้าขยับตัวออกจากผ้าห่มแล้วเข้าไปกอดเอวของคนตัวเล็กจากด้านหลังทำให้ต้นต้องหันมาหาแล้วหยิบเงินสดขึ้นมา2 ปึก ชูให้คนตัวโตที่ตอนนี้เปลี่ยนมานอนหนุนตักของเขาแล้วเอ่ยพูดขึ้น ต้นกำลังนับเงินอยู่ครับ นี่ต้นคงไม่คิดว่าพี่กำลังโกงต้นอยู่ใช่ไหม รุ่นพี่อ่ะต้นไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นหรอก แต่ว่าต้นกำลังจะนับเงินให้ครบ200,000เพื่อจะเอาไปคืนฟ้า คืนฟ้า เมื่อเห็นรุ่นพี่แสดงสีหน้างุนงงออกมาบวกกับความที่ต้นกลัวว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจเขาผิดเขาจึงรีบอธิบาย รุ่นพี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับแล้วก็อย่าคิดอะไรแผลงๆอย่างเช่น ต้นชอบฟ้าอะไรแบบนั้นด้วยที่ต้นต้องเอาเงินไปให้ฟ้าเป็นเพราะว่าต้นทำนาฬิกาของฟ้าพังแล้วต้องจ่ายค่าซ่อมให้นะครับ พอเห็นว่าคนตัวโตยังคงเงียบ ต้นจึงอธิบายเพิ่มเติมเพราะเขาไม่อยากให้รุ่นพี่เข้าใจเขาผิดแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ได้คิดปิดบังอะไรอีกฝ่ายด้วย คือเมื่อวานฟ้ามาหาต้นที่ร้านแล้วบอกว่าต้นต้องจ่ายค่าซ่อมนาฬิกาที่ต้นทำพัง ตอนแรกต้นก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาเงินที่ไหนมาคืนฟ้าตั้ง200,000กำลังคิดว่าจะกลับไปหารุ่นพี่ดีไหมแล้วพอคิดอย่างนั้นอยู่ดีๆรุ่นพี่ก็โผล่มาเลยทำให้ต้นดีใจมากเลยครับ หลังจากน้องอธิบายจบบิ๊กก็เพิ่งเข้าใจว่าที่ฟ้าบอกจะช่วยเขาคงเป็นเรื่องนี้สินะ ไม่น่าล่ะอีกฝ่ายถึงได้บอกให้เขาไปรอรับต้นเมื่อคืนที่แท้ก็ไปกดดันต้นให้น้องไม่มีทางเลือกแล้วกลับมาหาเขา ช่างเป็นเด็กที่เจ้าเล่ห์จริงๆไม่น่าล่ะ คุณกรันถึงได้หลงรักหัวปักหัวปั๊มยอมเปหนักขนาดนั้นเห็นทีเขาต้องจับตาดูไม่ให้เด็กนั่น สอนอะไรไม่ดีให้กับต้นซะแล้ว ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนช่วยต้นให้กลับมาหาเขาก็ตาม รุ่นพี่โกรธหรือเปล่าครับ ที่ผมจะเอาเงินไปคืนให้ฟ้า ต้นเอ่ยถามขึ้นอีกครั้งเพราะกลัวว่าคนตัวโตจะโกรธเขาเพราะเอาเข้าจริงๆถึงแม้รุ่นพี่จะยกเงิน500,000 บาทนี้ให้เขาแต่เขาก็ยังรู้สึกเกรงใจอยู่ดี พี่จะโกรธเราทำไมล่ะ เงินนั่นเป็นของต้นนะต้นอยากเอาไปทำอะไร ก็ตามใจเลย ขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวต้นโทรหาฟ้าก่อนนะครับ พูดจบต้นก็รีบหยิบมือถือขึ้นมากดโทรออกหาฟ้าและเพียงไม่นานอีกฝ่ายก็กดรับ ฟ้าจะให้เราไปเจอฟ้าที่ไหนอ่ะ ไม่ต้องมาแล้วล่ะ อ้าวทำไมล่ะ ไหนฟ้าบอกว่าให้เรารีบหาเงิน200,000ไปคืนให้ฟ้าไง ก็บอกว่าไม่ต้องแล้วไง นาฬิกานั่นน่ะกูเป็นคนทำพังเอง อ้าว ไม่ต้องมาอ้าวมาเอ้ยเลย กูบอกว่ากูเป็นคนทำพังเองเพราะงั้น มึงไม่ต้องเอาเงินอะไรมาให้กูแล้ว แค่นี้นะ กูต้องรีบขึ้นเครื่องไปปารีสกับพ่อกรัน พูดจบปลายสายก็กดวางทันทีทำให้ต้นได้แต่แสดงสีหน้างุนงง ก่อนจะก้มหน้ามองรุ่นพี่ที่นอนหนุนตักเขาอยู่ เพื่อนว่ายังไงบ้าง ฟ้าบอกว่าไม่ต้องเอาเงินไปคืนแล้วครับ อย่างนั้นเหรอ ครับ ผมก็งงอยู่เนี่ย เมื่อวานฟ้ายังมาโวยวาย ว่ายังไงก็ต้องให้ผมหาเงิน200,000ไปคืนแต่พอมาวันนี้กลับบอกว่าไม่เอาแล้วแถมยังจะบินไปปารีสแล้วด้วย บิ๊กมองเด็กน้อยที่กำลังแสดงสีหน้าสับสนให้กับการโดนเทจากอดีตเพื่อนรักจนเขาอดเอ็นดูไม่ได้ งั้นเอาแบบนี้ดีไหม วันนี้เราไปช้อปปิ้งกันแล้วก็หาซื้อของขวัญอะไรสักอย่าง ไปให้เด็กคนนั้น เมื่อเห็นรุ่นพี่เสนอมาแบบนั้นต้นก็คิดนิดหน่อยจะว่าไปแล้วรุ่นพี่พูดมาก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าฟ้า จะรับหรือไม่รับของขวัญที่เขาจะให้แต่อย่างน้อยเขาก็อยากมอบอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการขอโทษฟ้าที่เคยทำไม่ดีกับอีกฝ่าย โอเคครับงั้นเรารีบลุกไปอาบน้ำกันเถอะครับ ไปอาบน้ำกัน บิ๊กตอบรับก่อนจะอุ้มต้นลุกจากเตียงเล่นเอาเด็กน้อยโวยวายขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวสิรุ่นพี่ จะทำอะไรครับ ก็ไปอาบน้ำไง ไม่เอาครับต้นอยากอาบคนเดียว ไม่เอาพี่จะอาบกับต้นรุ่นพี่อ่ะ ต้นได้แต่ทุบกำปั้นลงบนอกของคนตัวโตเพื่อเป็นการประท้วงแต่ทว่าสุดท้ายก็ยอมให้คนตัวโตอุ้มเขาเข้าห้องน้ำอยู่ดี ในอ่างจากุซซี่ที่มีน้ำไหลวนรอบตัวของทั้งสองคน ทำให้ต้นหลับตาอย่างสบายแต่ทว่าเพียงไม่นานเขาก็ต้องลืมตาเมื่อเห็นคนที่นั่งซ้อนอยู่ด้านหลังยกมือขึ้นบีบขยำหน้าอกของเขาแถมริมฝีปากร้อนยังเอาแต่จูบไปทั่วแผ่นหลังของเขา รุ่นพี่หยุดเลยครับ ไม่เอาไม่หยุด ไม่พูดเปล่า คนตัวโตยังเอื้อมมือลงมาสัมผัสกับส่วนอ่อนไหวใต้สะดือของต้น เล่นเอาเด็กหนุ่มต้องหนีบขาทั้งสองข้างเข้าหากัน ก่อนจะหันหน้ามามองค้อนให้กับรุ่นพี่จอมหื่น รุ่นพี่ไหนบอกว่าจะพาต้นไปช้อปปิ้งไง ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่ ห้างยังไม่เปิดหรอก แต่เราก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวทานข้าวเช้าด้วยนี่ครับ พี่ทำไม่นานหรอกนะ เมื่อคืนต้นก็ให้พี่นอนกอดเฉยๆไม่ใช่หรอ ไม่สงสารพี่หรือไงหืม อะไรกันครับเนี่ย ต้นไม่รู้จะพูดยังไงกับคนตัวโตที่ดูเหมือนจะกลายเป็นคนขี้อ้อนเล่ากับหมาตัวโตๆที่พยายามขอขนมจากเจ้าของยังไงอย่างนั้น นะ พี่ทำแค่รอบเดียว ไม่สิ สองรอบ ไม่นานหรอก นะ ปากก็ออดอ้อน ส่วนมือกับเอื้อมลงมาบีบขยำรังแกสะโพกกลมของเขา เล่นเอาต้นรู้สึกร้อนเผาไปทั่วทั้งตัว แล้วแบบนี้เขาจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะ ก็ได้ครับ แต่ถ้ารุ่นพี่ทำเกิน2 รอบ ต้นจะโกรธแล้วหนีกลับไปอยู่หอพัก ถ้าต้นชอบอยู่ที่หอพักนั่นขนาดนั้น พี่ว่าพี่ไปเจรจาซื้อตึกนั่นดีไหมนะ ไม่ต้องเลยครับรุ่นพี่ ต้นไม่หนีไปไหนแล้ว ต้นก็แค่พูดเล่น ต้นรีบเอ่ยห้าม เพราะกลัวว่ารุ่นพี่จะไปซื้อตึกหอพักนั่นจริงๆ เพราะน้ำเสียงและสายตาของรุ่นพี่ ไม่ได้มีแววล้อเล่นเลยแม้แต่น้อย เขารู้ว่ารุ่นพี่รวย แต่ใช้เงินเหมือนกับเป็นกระดาษแบบนี้ มันก็ไม่ได้เปล่า ยิ่งถ้าการใช้เงินนั้น ต้นเหตุมันมาจากเขาด้วย แต่พี่ว่าพี่ซื้อมาก็ดีนะ ถึงแม้หอพักนั่นจะไม่ได้สร้างกำไรอะไรมากมาย แต่ก็คงไม่ขาดทุน โอ้ยรุ่นพี่ เรียนหมอหรือเรียนบริหารธุรกิจครับเนี่ย ถ้ารุ่นพี่จะซื้อ เพราะอยากทำธุรกิจปล่อยเช่า ผมก็ไม่ว่าหรอกครับ แต่ถ้าจะซื้อเพราะผม ไม่ต้องเลยครับ โอเค ถ้าต้นไม่ชอบ พี่จะไม่ขัดใจ งั้นเรามาทำเรื่องที่เราชอบกันดีไหม รุ่นพี่อย่าใจร้อนสิครับ ต้นยกมือดันอก คนที่จับตัวเขาพลิกให้หันไปรับจูบอีกฝ่าย ก่อนจะโดนมือหนาของรุ่นพี่ จับเข้าที่ท้ายทอย และประกบปากจูบลงมาอีกครั้ง ต้นส่งเสียงอื้ออึงในลำคอ แต่ทว่าประท้วงอะไรไม่ได้ เมื่อตอนนี้ทั้งตัวเขาโดนคนตัวโต อุ้มขึ้นในท่านั่งเกยตักทำให้อะไรต่อมีอะไรสัมผัสกัน จนมันชูชันพร้อมรบ ริมฝีปากหนาของคนตัวโต เลื่อนลงมากดจูบที่ลำคอละหงของต้น ก่อนที่ปลายลิ้นร้อนจะลากเลียลงมาที่บริเวณไหล่ แถมฟันคมๆนั่นยังขบกัดจนผิวเนื้อของต้นเกิดเป็นรอย รุ่นพี่ อย่ากัดสิครับ ต้นเจ็บนะ งั้นไม่กัด ทำเลยก็แล้วกัน อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ต้นที่กำลังประท้วงต้องกลืนเสียงของตัวเองกลับลงคอ ก่อนที่เขาจะส่งเสียงคางหวานออกมา เมื่อกิจกรรมเข้าจังหวะภายในอ่างจากุซซี่ของพวกเขาเริ่มขึ้น แถมเสียงคางหวานนั่นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ตามแรงขับเคลื่อนของคนตัวโตที่ชักนำอารมณ์ของเขาไปถึงขีดสุด ลมจากไดร์เป่าผมทำให้ต้นหลับตาพริ้ม ปล่อยให้คนเป็นพี่ดูแลเขา ถึงแม้ในใจจะแอบเคืองที่อีกฝ่ายเล่นผิดสัญญา บอกว่าจะทำแค่2 รอบ แต่เอาจริงๆ กลับทำมากกว่านั้น อ่ะ แห้งแล้ว ทีนี้ก็มาใส่เสื้อผ้า บิ๊กพูดขึ้น หลังจากปิดไดร์เป่าผม แล้วหันมาหยิบเสื้อเชิ้ตสวมให้กับคนตัวเล็ก พร้อมกับติดกระดุมให้อย่างเรียบร้อย พอแต่งตัวให้น้องเสร็จ บิ๊กก็ทำท่าจะโน้มหน้าลงไปจูบ แต่ทว่าโดนมือเล็กยกขึ้นปิดปากเขาซะก่อน หยุดเลยครับรุ่นพี่ ถ้ายังเอาเปรียบต้นแบบนี้ ต้นจะโกรธจริงๆแล้วนะครับ แม้น้ำเสียงจะลาบเรียบ แต่แววตาดุดันของน้องก็ทำให้บิ๊กต้องรีบยกมือทั้งสองข้าง ขึ้นเป็นสัญญาณบอกว่าเขายอมแพ้ ก่อนจะพูดยิ้มยิ้ม โอเค พี่ยอมแพ้แล้ว งั้นเราออกไปกันเลยไหม จะได้แวะทานข้าวกันก่อน นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว เมื่อเห็นรุ่นพี่ยอมถอย ไม่คิดจะรังแกเขาต่อ ต้นก็พยักหน้ารับ ก่อนจะลุกตามรุ่นพี่ออกจากห้องไป